สี่สิบเอ็ดรับประกันความสูงนะครับ สถานะตอนนี้คือท้องสามเดือน
นี่ครับเบิ้งครับอ่างยาวลำโตดีเลยครับ นี่ครับ
ความสูงร้อยสามสิบเก้ารับประกันความสูงนะครับ
โอ้
สถานะตอนนี้นะครับ คือท้องในเก้าเดือนนะครับ
นี่ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งอุ้ยเดี๋ยวไปทางนี้มันนองโอ่งคักเลย
ความสูงร้อยสามสิบแปดนะครับรับประกันความสูงนะครับ
อืม
สถานะตอนนี้คือท้องกับสร้างอุดรได้หกเดือนนะครับ
พี่หลีครับ เบิ้งครับอ่างยาวถ่ายเต็มสวยดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่พ่อต้อมฟาร์มครับบ้านห้วยเตยตำบลเว่ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปพ่อครับพ่อต้อมแล้วครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผมผมพ่อต้อมนะครับ
ครับผม
พ่อต้อมบ้านห้วยเตยตำบลเว่ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
มื้อนี้เขาวันที่เท่าไหร่เขาไทย
มื้อนี้วันที่
บอกวันที่พอพี่น้องเขายังน้อยมื้อนี้วันที่สามสิบครับ
ครับสามสิบครับ
วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบมิถุนายนนะครับ
อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
นี่วันที่สามสิบครับพ่อต้อมมีคิวเพิ่นจะมีคิวทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ ฝากถึง เอฟ ซี สำหรับผู้ที่ตามติดตามพ่อต้อมไปก็สิมีคิววันจันทร์กับวันศุกร์เด้อครับนี่ ครับมื้อนี้พ่อมีมาแบ่งแยกตัวครับ
มีมาแบ่งสี่ตัวนะครับ
ครับพ่อตัวนี้ไล่อย่างไรครับ
ครับรายละเอียดนะครับ บอกความสูงก่อนเลยนะครับ
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดรับประกันความสูงนะครับ สถานะตอนนี้คือท้องสามเดือนท้องกับเก่าเจริญตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
มีคลิปบ่ครับ
มีครับคลิปตรวจท้องผมอัดไว้เรียบร้อยนะครับ
มีคลิปส่งให้ผมเลยนะครับ นี่เอกสารครบ
นี่ครับ
เอาไว้ยืนยันเป็นหลักฐานนะครับ
ตรวจท้องให้นะครับ
ครับผม
จักเดือนก็
นะครับ
นี่
สามเดือนนะครับ
นี่เอกสารนะครับ
จากหมอผู้เชี่ยวชาญ
ผสมกับเก่าเจริญนะครับ
ด้านการตรวจท้อง
เอกสารครบเดี๋ยวผมคลิปผมแปะไว้ให้ครับ
ได้ครับ
เบิ้งครับตาหนาควายตัวนี้อัตลักษณ์ ตาแต้มแก้มจำคออ่องของน้องขาวคอผูกโบครับแม่นี่
ข้อสามอ่องนะครับ
คอสามอ่องครับเอือกมักเผาสวดสวดยันยัน หนาอ้างดีครับตาสามเดือนท้องสามเดือนก็ยังซ้ำนี่ครับ นี่ครับเอาเบิ้งยางเบิ้งด้านข้างครับหน้าตาวงเขาสวยครับ ยังมีแมงวันตอมเพิ่นจังน้อยครับก็สิ บนิ่งปานใด นี่ครับเบิ้งครับอ่างยาวลำโตดีเลยครับ นี่ครับเอายางเลยครับยางโชว์นะครับ ฝนตกเศร้าไหมครับนี่นี่ครับ นะครับเอามาเบิ้งเล็บเนี่ยครับบัดนี้ยางไม้ไก่เบิ้งเล็บให้พี่น้องเอาเบิ้งเล็บนะครับ จอดทันแล้วครับ
เล็บดีเล็บสวยนะครับ
อืม เอาว่าเขารับประกันตำนี้ให้เบิดแล้วครับ
แม่นครับ
นี่รับประกันตำนี้รับประกันท้อง นี่ครับยางวนไปบังเก้าครับ จัดท่าด้านข้าง ให้พี่น้องเขาเบิ้งครับนี่ครับ นี่ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเงาหางใหญ่ภูหางยาวเลยคอครับ นี่ครับนะครับ แบงค์เท่าใดครับแม่นี่
แม่นี่นะครับ แม่ทองสามเดือนกับความสูงร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ราคาผมเปิดไว้นะครับ เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แม่บอกใส่ร้อยสี่สิบเอ็ดเลยครับเก้าหมื่นห้าพันบาทครับเบิ้งครับเอกหมักเผายันยัน นี่ครับ ถือว่าควายยังสดอยู่ครับแม่นี่เบิ้ง ลำเนื้อลำตัว
สดงามนะครับ
อืม งามเลยครับ นะครับตัวต่อไปนะครับ
นะครับ
ครับพ่อตัวที่สองเขาละเอียดนะครับตัวนี้
ครับตัวที่สองรายละเอียดนะครับความสูงร้อยสามสิบเก้ารับประกันความสูงนะครับ
โอ้
สถานะตอนนี้นะครับคือทองในเก้าเดือนนะครับ
ทองลงคักแล้ว
เนี่ยครับทองกับเจ้าสีสงครามนะครับ
นี่
เอกสารครบนะครับใบหลอดครบนะครับ
นี่ครับโอ้โหอ่างยาวอีหลี
ยาวครับอ่างลึกนะครับ เป็นควายทรงลูกนะครับ
บ่แมนมูล่าเด้ครับบ่แมนมูล่าเด้เพิ่นดำมือซื้อ
เป็นควายไทยนะครับ
ควายไทยนะครับ
ควายไทย
เบื้องหน้าตาเพิ่นโหลดเบื้องหน้าตาหน้าเขาโหลดครับควายไทยควายสายเก่าเขา
นะครับ ครับ
เรื่องอ่างเรื่องยาวบ่ต้องห่วงครับแม่นี่
ใช่ งานครับ
เพิ่นทองลงคักแล้วครับ อืมนี่ครับ รับประกันทองรับประกันตำนี้
รับประกันทองรับประกันตำหนินะครับ
นี่ครับโหอ่าง เอาไปทากินนองเลยครับคุ้มแท้ครับแม่นี่
ได้ไปไปไปรุ่นเอานะครับไปรุ่นเอา
อืม
รุ่นว่าจับได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเจ็บพักไอ้เลือดถ่าไว้ได้เลยนะครับ
เนี่ยครับเอาเบื้องด้านท้ายครับ นี่ครับโอ้ยครับ เบื้องนมมันนมเพิ่นลงแล้วครับ นมเริ่มมาแล้วครับ
ทางไงนะครับบ่ผิดหวังนะครับลึก
อู้ใหญ่อีหลีครับเบื้องท้ายเบื้องอุ้ยเดี๋ยวแปลงนี่มันนองอ้วงคักเลยครับนี่ นี่ครับเอาทั้งหนามาครับบัดนี้ เพิ่นจากซ่าจังน้อยครับเพราะว่าเพิ่นพองใหญ่คักแล้วครับ นี่ครับหน้าตาควายไทยเฮาเลยเนี่ยหน้าคมๆครับ นี่ครับ เพิ่นเคยออกคลิปนึงแล้วล่าสุดเพิ่นแพ้ตัวเพิ่นแพ้นางงามประจำช่องทั้งพุ่นมีทั้งน้ำร้องทั้งผู้ล้อ
แม่นครับ
เออมื้อนี้เพิ่นเป็นนางเอกของช่องเลยต้องยกให้เพิ่นครับคลิปนี้เป็นเพิ่นเลยครับคลิปบังหันเพิ่น เพิ่นแพ้สาวสวยหลายๆตัว นี่ครับ นี่ครับเบื้องหน้าตา คลิปนี้ครับเพิ่นเลยล่ะครับนางเอกครับ บ่ผิดหวังครับได้แบบนี้ไปบ่บ่อายเลยครับงามอ่าง แบงค์เท่าไหร่ครับมื้อนี้
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อุ้ยทองสิคลอดแล้วเลยครับ
แม่นครับ
สูงร้อยสามสิบเก้า ใหญ่อ่างขนาดนี้พอเลี้ยง
เปิดเอาใจเปิดเอาใจพี่น้องเกษตรกรและพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
เอาใจ เอฟ ซี เลย
แม่นครับต่อรองได้รับประกันส่งฟรีอ่ารับประกันตำหนินะครับประกันท่อง
โปรโมชั่นเขาก็คือ
บริการส่งฟรีนะครับ
โปรโมชั่นคือส่งฟรีฮอด
ฮอดบ้านเลยครับ
ภาค ภาคอีสานเขาเลย
แม่นครับทั่วภาคอีสานนะครับ
นี่เสือเขายังบ่ครับ
เสือเสืออ่าเสือฟาร์มตัวหนึ่งนะครับแถมให้เสือฟาร์มตัวหนึ่งนะครับ
อ่า สร้างเขามาเรื่อยๆครับเสือฟาร์มผมก็ยังผลิตอยู่อีกสิบโตครับตอนนี้กำลังผลิตอยู่กำลังออกแบบอยู่อีกสิบโตครับ เนี่ยซื้อควายกับสีมีโปรโมชั่นคือส่งฟรีภาคอีสานแล้วก็มีเสือจากฟาร์มให้น้ำครับเสือดีๆเอาไปใส่ครับนี่ โหถือว่าคุ้มครับแม่นี่เอาไปต่อก็ มีกำไรครับ คลอดลูกไหมอะไรก็มีกำไร เอาไปเลี้ยงกับบ่อายไผนะครับควายใหญ่ขนาดนี้ เอาครับตัวต่อไปเลยครับ ครับพอตัวที่สามเขาละเอียดนะครับ
รายละเอียดนะครับเป็นแม่สาวนะครับ
อืม
แม่สาวผสมได้ อ่ายี่สิบกว่ามือแล้วก็คือผ่านรอบแล้วรอบกลัวแล้วนะครับ
นิ่งยุ่นไหมครับนิ่งยุ่นมั้
นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วนะครับผสมกับอ่า
อืม
เจ้า ลอตโต้พันล้านนะครับ
อืม
ซึ่งลอตโต้พันล้านเนี่ยเป็นลูกชายของเบิ้มพันล้านนะครับ
อืม
เป็น
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ส่วนสูงนะครับร้อยสามสิบเก้านะครับรับประกันนะครับ
โอ้ครับนี่เบิ้ง
เป็นแม่สาวนะครับ
สีออกดอกเล้า
แม่นครับ
นี่ครับหนาเขาตกขั้นซ่อนสวยครับ
ซึ่งซึ่งตัวตัวน้องเขานี่นะครับ
อืมโตเขาเลยนี่
เป็นลูกเก้าเจริญนะครับ
อืม
เป็นลูกสาวของเก้าเจริญนะครับ
มีใบบ่โตเพิ่นเนี่ย
มีครับเอกสารครบครับ
อ๋อ เพราะว่าล่ะครับเห็นพ่อถือสองใบคือตัวเพิ่นเลยเนี่ยลูกสาวเก่าเจริญในท้องของอ่าตัวใดก่อนในท้อง
ลอตโต้เจ้าลอตลอตโต้พันล้านเป็นลูกไส้ของไอ้เบิ้มพันล้านนะครับ
ลอตโต้ ลอตโต้พันล่าม อืมกับมีใบมีหลอดครบ
ครบเอกสารครบหมดนะครับ
นี่ครับคือว่าพันธุกรรมสองสั้นแล้ว
แม่นครับ
พันธุกรรมสองสั้นแค่ว่าเอาไปรุ่นพันรอบอีกเดี๋ยวนี้ได้รอบกว่าแล้ว
แม่นครับ
จักสองรอบสบายจังตรวจ
อีกรอบนึงคือตรวจท้องเลยเลยนะครับ
อืม แต่ว่าคือว่าล่ะครับนี่ควายมีพันธุกรรมหน้าตาหน้าเขา
งามนะครับ
มันงามครับนี่คือพันธุกรรมมาแล้ว พันธุกรรมมาแล้วพันธุกรรมทำงานกับเขาเลี้ยงตามปกติธรรมชาติเขาเสริมนิดๆหน่อยๆพันธุกรรมมันก็สิทำงานมันก็สิงาม งามกว่าควายปกติแหละครับ นี่ครับเอาเบื้องด้านข้างนี่ครับ
เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ
อืมครับหน้าเขาหน้ากระบาลเนื้อหนังหนา เป็นควายสีออกดอกแล้วครับเบิ้ง พูดนะครับยาวเรายังสีสูงได้อีกครับ
สูงได้อีกนะครับสูงได้อีก
สูงได้อีกหลายเลยล่ะครับนี่ ครับเอาย่างครับพ่อเบื้องไทยไทยก็เต็มเต็มครับไทยสวย นี่ครับเบื้องไทยเบื้องหางครับ ควายพันธุกรรมสายเลือดชัดเจนครับ ทั้งตัวเพิ่นทั้งโตที่ผสมไปให้อาจารย์ทันแล้วครับ นี่ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
หนูถือว่าพันธุกรรมสองสั้นนี่ถือว่าราคานี่พอไปพัฒนาเลยครับพอไปพัฒนาต่อเลย
ต่อยอดได้เลยนะครับ
ต่อยอดได้เลยครับลูกออกมากับพุ่นละ ปั้นใส่สายประกวดไปเลยครับ
แม่นครับ
พันธุกรรมมาดีครับครับ นี่ครับเอาครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับเนี่ย
เอาครับพ่อต้อมตัวที่สี่ตัวสุดท้ายเขาละเอียดเลยครับแม่นี่
ครับ ตัวที่สี่นะครับความสูงร้อยสามสิบแปดนะครับรับประกันความสูงนะครับ
อืม
สถานะตอนนี้คือทองกับสร้างอุดร
อืม
ได้หกเดือนนะครับ รับประกันทองรับประกันตำหนินะครับ
นี่ อันตัวใดมีคลิปส่งให้ผมเลยนะครับ
ครับ
เอกสารใบหลอดครบ
ครบครับแล้วก็มีคลิปตรวจท้องทุกตัวนะครับ
อืม
คลิปตรวจท้องทุกตัวนะครับ
นี่ครับ
นี่คือเอกสารนะครับ
อืมนี่ครับ
ที่อยู่ในท้อง ของแม่นี่นะครับลูกเขานะครับในท้อง
เบิ้งครับเบิ้งหน้าตาอัตลักษณ์ควายไทยมีแหละครับเพิ่นหังเป็นหม่นเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวท้อง
หัวหมอท้องนะครับ
หัวหมอท้องไหมครับเพิ่นมีนี่นี่มีทรงผม
แม่นครับ งามนะครับ
เออ
เขาโตขั้นซ้อนไงนะครับ
นี่ครับ เขาวงเขาออกมากลางมั้งสิโอ้เห็นลูกมานี่สิงามนี่ครับนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องทุ่งน่องขาวครบครับอัตลักษณ์ควายไทยนะครับ
นี่ครับ เอาเบื้องด้านข้างนี่ครับมัน เพิ่นยืนคือยังสูงกว่าหมูตลอดเลยเพราะว่าเพิ่นยืนเชิดดี คอเพิ่นเชิดดียืนดี นี่ครับโอ้ยอ่างยาวอีกแล้วครับว่าต้อม ถือว่า ลักษณะนี้ว่าต้อมหามาให้พี่น้องเขาได้ถูกคลิปอีหลีครับ เบิ่งครับอ่างยาวถ่ายเต็มสวยดีครับ เอายางเลยครับยางเลยโชว์ครับ
มาลงมา
ทองแก่แล้วครับทองม้านแล้วครับ หนึ่งครับ นี่ครับเบิ้งเล็บเบิ้งยางครับ
ยังมาลุกไม่ต้องยัน
อืมนี่ครับ
ยันกล้องให้ยังเลยนะออกโทษทัดป่ะ
นี่ครับเบิ้งเบิ้งจอทันแล้วครับนี่ครับ ทุกตัวพ่อต้อมก็
เล็บดีเล็บงามนะครับ
อืมพ่อต้อมก็สิรับประกันตำหนิให้เบิดแล้วครับ นี่ครับบ่ว่าจะเป็นเล็บเป็น ตำหนิทั่วไปเนาะ
งานครับ
นี่ครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่นะครับเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
โอ้กับท้องหกเดือนเนาะ
งานครับ
โอ้นี่ครับเอายางออกไป ไกลๆยังน้อยครับวันนี้
ครับ
เบิ้งคักครับมีซีโตเท่านี้ครับมันนี่ สวยครับแม่นี่ก็สวยถือว่าซีโตพอตอมพอเปิดนี่ งามถูกโตครับเพราะเลี้ยงถูกโต
คุณภาพนะครับเอาคุณภาพไว้นะครับ
นี่ครับ
รักษาคุณภาพนะครับ
จอดหันละครับจอดหันละเออขวางจัดทายพี่น้องครับเบิ้งครับ ยาวเลยครับ ไว้ไม่อีกครับไว้ไม่อีกครับหันมาทางนี้เออตกลง ห่างยาวครับ นี่ครับพ่อขอเบอร์โทรก็บอกสถานที่ตั้งฟาร์มให้นะครับ
ได้ครับครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าแปดครับเก้าสี่หกสี่สี่สองหนึ่งนะครับ สถานที่ตั้งนะครับบ้านห้วยเตยตำบลเว่อ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
อ่าอยู่ฟาร์มเขามีโปรโมชั่นอย่างนี้ครับ
อยู่ฟาร์มมีโปรโมชั่นหนึ่งหนึ่งคือตกลงราคากันได้แล้วนะครับ
อืม
เขาบริการส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับถ้าเป็นภาคอื่นนะครับเขาก็คอยคุยกันอีกเทื่อนึงนะครับ
อืม อืม ซอยคาส่งกันไปหันภาคอื่น
แมนซอยกันนะครับซอยกันไปคนละอาจจะคนละครึ่งก็ได้นะครับ
อืม
หรือถ้าว่าถือใจนะครับ ก็อาจสิ พร้อมส่งให้เลยนะครับ
อืม
ส่งฟรีให้เลยนะครับ
แต่บ่ตัวแต่บ่ตัวอาจจะส่งฟรีเลย
สำคัญนะครับบัดที่นี้ อย่างที่สองนะครับ
ครับ
ก็คือ ฟาร์มเฮาตอนนี้กำลังอ่าสร้างเห็ดเสือนะครับ
อืม
มาเรื่อยๆนะครับ
เสื้อชุดที่สาม
ชุดที่สามนะครับ
ชุดที่สามจะเป็นสีเหลืองนี่ ล็อตแรกสีแดง
สีแดง
หมดไปแล้วครับยี่สิบห้าตัวตัวที่สองสีเทาก็ยังผมใส่
ครับ สีเทา งานครับ
อ่าแล้วก็ล็อตที่สามกำลังออกแบบครับเมื่อนี้เมื่ออื่นอาจเห็นแบบ
ครับ
เป็นสีออกโทนเหลืองดำ
ครับ
พอต้อมว่า
กาเฮากับเฮากับแจกไปเรื่อยนะครับแถมไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ถือว่าเป็นเนื้อผ้าอย่างดีครับผมเห็นไหมอย่างดีต้นทุนตัวละสองร้อยห้าสิบครับพอต้อมเป็นแบบว่าให้
นะครับ ก็
เอฟ ซี เข้าไปใส่
แม่นครับก็ถือว่าเป็นเป็นน้ำใจจากจากทางฟาร์มเฮานะครับ
อืมครับ ครับผม
ครับก็แถมไปให้น้ำใส่เกี๊ยวหญ้าใส่ ไปหั่นไปนี่นุ่งเล่นก็ได้
ครับผม
ครับนะครับ
นี่ครับ วันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ของมาเบิ้งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับวันนี้ขอบคุณพ่อต้อมครับ
ครับขอบคุณครับ